ธรรมชาดกแผ่นที่หนึ่งลำดับที่สี่ โดยหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีชื่อเรื่องว่า ขอทานบรรลุอรหันต์
วันนี้เป็นวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้า ปีสี่แปด เข้าพรรษามาหนึ่งเดือนพอดีวันนี้ พรรษาสามเดือน พรรษาสามเดือนเนี่ยเป็นเดือนที่หนึ่ง พรรษาผ่านไปแล้วนี่เป็นเดือนที่หนึ่ง ให้พวกเราทุกๆท่านที่ตั้งจิตสมาทานตั้งจิตอธิษฐาน ว่าในพรรษานี้ข้าพเจ้าจะทำอะไร ข้าพเจ้าจะรักษาศีลหรือข้าพเจ้าจะให้ทานหรือข้าพเจ้าจะไหว้พระสวดมนต์ข้าพเจ้าจะนั่งภาวนา ทุกวันไม่ให้ขาด ก็ขอให้พวกเรารักษาความสัตย์จริงในใจของพวกเราเอาไว้ อย่าให้ มันขาดโดยที่ไม่จำเป็นขาดสัจจะไม่ใช่ของดี ถ้าขาดไปเรื่อยๆไม่ใช่ของดีขาดวันนั้นขาดวันนี้ เหมือนกับเสื้อผ้าขาดอย่างนั้นอ่ะ ขาดรูนั้นขาดรูนี้มันดีไหมไม่เป็นไม่ใช่ของดีเพราะนั้นให้รักษา ให้อยู่ในสภาพ ถ้าเมื่อเรารักษา ได้ดีแล้ว เมื่อออกพรรษาแล้ว เราก็มั่นใจเราก็ภาคภูมิใจ ในการที่พวกเรารักษาสัจจะ ของเราไว้ในใจของเราไม่ได้ขาดตกบกพร่อง เพราะนั้นเมื่อออกพรรษาแล้วท่านเนี่ยเมื่อสัจจะของเราเต็มเปี่ยมแล้ว พวกเรา <laughs> จะขอรางวัล คุณงามความดีของเรา ก็ได้ทีนี้ เออผู้ข้าได้ รักษาศีลตลอดรอดฝั่งตลอดไตรมาสสามเดือนข้าพเจ้านั่งภาวนา ทุกวันไม่ได้ขาดตลอดไตรมาสสามเดือน ข้าพเจ้าไม่ได้ดื่มสุราตลอดไตรมาสสามเดือน ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ตั้งไว้ดีแล้วนี้ จงเป็น เครื่องเกื้อกูลหนุน ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีความทุกข์ยากลำบาก อะไรเราตั้งจิตอธิษฐาน สิ่งที่ มันจะสมดุลกันเราก็จะได้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา ข้อสำคัญอย่าไปค้ากำไรเกินควรเท่านั้นนะ ถ้าค้ากำไรเกินควรไม่ได้นะไม่สำเร็จเหมือนกันเถอะ เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ ให้ตั้งอกตั้งใจรักษาสัจจะคือความจริงใจของตัวเองเอาไว้ ก็พร้อมกันก็ให้พยายามสั่งสมบุญกุศลอย่าได้ประมาท เกิดมาทั้งทีชีวิตเกิดมาพบพระพุทธศาสนา ให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมกรรมคือการกระทำของเราเนี่ยแหละเป็นหลัก อย่าไปเชื่ออย่างอื่น เชื่อดวงเชื่อดาวเชื่อ ฤกษ์งามยามดีสง่าไอ้เรื่องราสงราศีอันนั้นเป็นเรื่องของ ภายนอกแต่ตามไม่จริงเรื่องของพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าให้เชื่อกรรมคือเชื่อผลของกรรม กรรมคือการกระทำของพวกเราเนี่ยนะ ถ้าเราทำชั่วแล้ว ถ้าเราขี้เกียจขี้ค้านเราจะไปหวังผลเลิศเลอก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นพระพุทธศาสนาพุทธเจ้านะสอนให้บุคพวกเรา เชื่อกรรม คือการกระทำ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ถ้าเราทำชั่วแล้วจะได้ดีได้ยังไง ถ้าเราทำดีแล้วมันก็ต้องดี เหตุและผล เหตุยังไงผลเป็นอย่างนั้น ถ้าเหตุดีผลก็ต้องดีเหตุชั่วผลก็ชั่ว เพราะนั้นพวกเราเป็นชาวพุทธนะให้เน้นหนักในการกระทำมันขยันอดทน ให้เก็บหอมรอมริบเศรษฐกิจอย่างนี้เราจะไปใช้ฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยมันก็ไม่ได้นะ อ่า มันต้องรู้จักประหยัดใคร จะรู้ยิ่งกว่าตัวของเราเองกระเป๋าของเรามีเท่าไหร่เราจะใช้มากน้อยยังไงแค่ไหน เราจะใช้อย่างไร ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าไปใช้ ต่างคนก็ต่างประหยัดไว้นะดี เพราะนั้น เรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหลายหลวงพ่อเองไม่สอนให้ ขี้ตนีถี่เหนียวนะ แต่ให้รู้จักประมาณตนอย่าไปใช้อะไรจนฟุ่มเฟือยจนเกินไป ถ้าว่ามีหนี้มีสินพลุงพลังไม่ดีนะ ขอให้พวกเราทุกๆคนนั่นแหละ ให้ให้รู้จักหาให้รู้จักเก็บให้รู้จักใช้ ให้หา ให้เก็บและให้ใช้ใช้ให้เป็น อย่าไปใช้อลุ่ยชุยแฉก อย่าขี้เกียจหา คำว่าหาคำนี้คือหาด้วยความสุจริต สวนยางบ้างกรีดยางบ้าง ทำสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์สิ่งไหนที่เสาะแสวงหาทรัพย์ได้ อย่าไปคดอย่าไปโกงเขาอย่าไปปล้นอย่าไปจี้อย่าไปขโมยเขาอันนั้นไม่ดี ทำมาแล้วก็ไม่ดีอย่างนั้นเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ลูกเต้าเล้าหลานญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเห็นแล้วก็อดสูดูดาย ตำรวจไปจับเข้ากงกงกงขังอ่ะ อันนั้นไม่ดี อย่าไปทำผิดกฎหมาย ทำผิดกฎหมายนะมันไม่ดี ถ้าหากว่าทำถูกต้องตามศีลธรรมแล้วทำไป เพื่อสแสวงหาเครื่องเลี้ยงชีพ เศรษฐกิจอย่างนี้มันต้องพยายามพึ่งตนเองนั่นน่ะ อัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนนะ แล้วก็พร้อมกันก็สั่งสมบุญกุศลเอาไว้ ถ้าว่าคนไม่มีบุญไม่มีกุศลนะเกิดมาพบหน้าชาติหน้านะยากจนยิ่งกว่านี้อีกนะ ถ้าว่าคนขี้เกียจทำบุญทำทานแต่ก็ต้องมีอะไรเราก็ทำตามอัตภาพ อย่าให้ตนเองเดือดร้อนแต่ต้องทำนะ ต้องทำถ้าไม่ทำนะยิ่งทุกข์ยิ่งจนกว่านี้อีกเกิดมาพบหน้าชาติหน้า เห็นไหมพระในครั้งพระพุทธเจ้าของเรา องค์หนึ่งท่านจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์อยู่แล้วในชาตินี้นะ แต่ท่านก็มีวิบากกรรมในอดีตชาติมาให้ผล เกิดมาพบนี้ชาตินี้เกิดมาตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเป็นคนขอทานเหมือนกัน เป็นคนขอทาน ขอทานกินเป็นวันๆไป พระอานนท์เห็นท่านก็คงจะมองเห็นอุปนิสัยเก่านั่นนะเออคนคนนี้ถึงเขาจะเป็นคนยากจนเป็นคนขอทาน แต่อุปนิสัยเบื้องหลังของเขานะ เขาเป็นผู้เป็นคนมีบุญอยู่แต่ว่ากรรมมาปิดบังเขาในชั่วขณะนี้ แต่เมื่อเขาบวชแล้วเขาจะได้บำเพ็ญและเขาจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งฮะ ท่านก็คงจะรู้ได้ ด้วย ของท่าน ท่านพระอานนท์ก็เลยบอกเอ้ยเราบวชจะไม่ดีเหรอ เราก็สมบูรณ์ทุกอย่างให้มาตั้งใจภาวนา ในวัดวาศาสนาหน่อย บำเพ็ญ บุญกุศลซะ ทั้งที่ท่านคงจะมองเห็น อุปกรรมหรือว่าสิ่งที่ดีอยู่ในบุคคลคนนั้นอยู่ พระอานนท์คงจะไม่ใช่ว่าจะจับ มลอยง่อยงอกมาบวชเหมือนกันคงจะดูแล้วก็คงจะมีหัวเฮงดี ถ้าบวชเข้ามาแล้วก็คงจะ ดีเป็นคนดีท่านพระอานนท์ก็เป็นผู้ฉลาดอยู่แล้วนี่รอบรู้อยู่แล้วนี่เป็นพ่อหูสูตรอยู่แล้วนี่ คงแก่เรียนอยู่แล้วทุกอย่างเต็มพร้อมหมดทุกอย่าง แต่แต่ในช่วงนั้นท่านก็ยังเป็นพระโสดาบันอยู่นะเป็น พระอริยะบุคคลขั้นต้นว่างั้นเถอะ ที่ท่านเห็นเนี่ย นายโลติกะเนี่ย เป็นผู้ขอทานกินเป็นวันๆแต่ว่า มี มีโงเห้งดีบางลักษณะอย่างนั้นน่ะ พระอานนท์ก็เลยชักชวนให้บวชแต่แกโอ้ยผมบวชไม่ได้แล้วผมไม่รู้ใครจะบวชให้ผม พระอานนท์โอ้ยไม่เป็นไรถ้าตกลงบวชแล้วก็อยากจะบวชแล้วก็เดี๋ยวเราจะหาให้บริขาร จากนั้นท่านก็ยอมบวช อ่า พอยอมบวชตกลงว่าจะบวชก็เลยเข้ามา ทำให้ถูกต้องตามทุกอย่างนะตามที่หลักของพระพุทธศาสนาพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้ แต่นี้พอบวชเสร็จแล้วเนี่ย เสื้อผ้าเก่าพระอานนท์ก็ดูหมดทุกอย่างเลยทั้งเสื้อทั้งผ้าทั้ง อะไร ไม่สามารถที่จะเอามาใช้แม้แต่ชิ้นเดียวงั้นเถอะ จะเอามาทำเป็นผ้ากรองน้ำก็ไม่ได้ จะเอามาซักมาทำให้เป็นผ้าเช็ดเท้าก็ยังไม่ได้ มันหลุงหลิงไปหมดว่างั้นเถอะ พอ เปลี่ยนผ้ากาสาวพัดให้แล้วก็เอา ก็มอบเสื้อผ้า เครื่องขอทานของเขาเน่ะ ไปเก็บไว้ที่ไหนก็ไปพอบวชเป็นพระแล้วเนี่ย ก็มีบริขารแปดแล้วเนี่ย มีบาตรมีจีวรมีบริขารบริบูรณ์แล้ว จากนั้นท่านพระองค์นั้นพระเป็นพระแล้วแต่เนี่ยโลติกะเนี่ยก็เอาบริขารไป ไว้ที่แห่งหนึ่ง ไว้ในมุมวัดแห่งหนึ่งเหมือนกันแต่เอาไปทิ้งไว้นะไปพาดไม้ไว้ เอาไปพาดไม้ไว้มุมวัดแห่งหนึ่งฮะ จากนั้นท่านก็บวช ท่านก็บวชไปบิณฑบาตมาฉัน อ้วนท้วนสมบูรณ์ทีนี้พอได้ทานอาหาร ที่เขาทำบุญทำทาน จากนั้นพออยู่มาอยู่มาท่านอยากจะสึกบ้านนี่ฮะ มันใจมันแปลกเหมือนกันนะ ท่านอยากจะสึกอยากจะลาสิกขา ทีนี้ท่านก็เอ๊ะ เอาอยัางไงทำไมใจของเราจึงปั่นป่วนถึงขนาดนี้ทั้งที่เราจะอยู่ในพุทธศาสนามีความสุข เราก็สมบูรณ์ด้วยอาหารการบริโภคปัจจัยสี่แต่ใจของเรามันร้อนน่ะนั่นแหละเรื่องใจนี่เป็นสิ่งจำเป็นสำคัญนะ ถ้าสมบูรณ์ขนาดไหนก็เถอะแต่ถ้าหากว่าใจมันปั่นป่วนมันอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ ใจนี่สำคัญเหมือนกันเถอะ ถ้าว่าเบรกใจให้อยู่แล้วทีนี้อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ อยู่ในร่มไม้ชายคาที่ดูป่าดงพงไพ่ก็อยู่ได้ ถ้าว่าใจ ของเราปั่นป่วนแล้วมันอยู่ไม่ได้ทีนี้ ฉะนั้นก็ท่านก็ อยากจะสึกอยากจะสึกท่านก็ไปดู ไปดูเสื้อผ้ากับเครื่องขอทานของท่านเนี่ย คงจะเป็นกะลามะพร้าวหรือเป็นหม้อเป็นอะไรก็ไม่รู้ล่ะเครื่องขอทานเหมือนกันแต่ท่านไปเห็นให้ก็ถอนว่า โลติกะ เธอเนี่ย เป็นคนขอทาน เนี่ยเสื้อผ้าของแกอย่างนี้ แกจะแกจะไปอยู่อยู่เหรอแกจะไปลาสิกขาจะไปเอาเครื่องขอทานอย่างนี้ไปอีกเหรอ เธอจะไม่ละอายบ้างเหรออันนี้เธอเป็นพระแล้วนะทำไมเธอจึงคิดอย่างนี้ ท่านก็ไปสอนนะมีความให้หลีความละอายขึ้นมาแก่ใจเบรกตัวเองว่างั้นเถอะ จิตใจก็อือผ่องใสขึ้นมากลับมา กลับมาแล้วก็ อยู่มาอีกสองสามวันอีกมันปั่นป่วนขึ้นมาอีก ไปอีกไปดูเสื้อผ้าอันเก่าเนี่ยนะพอไปเห็นแล้วก็ไปสอนตัวเองอีกในนั้นน่ะ โลติกะ เธอยัง ไม่ละอายแก่ใจบ้างเหรอถ้าเธอไปอย่างนี้เห็นไหมเสื้อผ้าขาดขาดลุงหลงเหลงเหลงเนี่ย เออแล้วก็การกินอาหารของเธอก็อย่างที่ว่าเนี่ย เดี๋ยวนี้บัดนี้เธอเป็นนักบวชเธอเป็นพระทำไมเธอจึงไม่สำรวมไม่ระวังไม่รักษาศีลภาวนาตามแนวแถวที่พระอุปัชฌาย์ ครูบาอาจารย์ท่านสอน ท่านมันน่าจะมีหิริโอตตัปปะนะโลติกะสอนตัวเอง จากนั้นก็กลับมาอีก อยู่อย่างนั้นแหละ แต่วันหนึ่งท่านก็บำเพ็ญทางด้านจิตใจเข้าทีนี้ บำเพ็ญเออทำไมมันใจจึงปั่นป่วนมันออกไปจากใจทั้งหมดเนี่ยท่านก็ดูที่ใจปรับปรุงที่ใจแก้ไขที่ใจ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้า ท่านจากนั้นท่านก็ชำระใจของท่าน โลภโกรธหลงในหัวใจของท่านกระเด็นออกไปเลยท่านเป็นพระอรหันต์อ่า คือวิบากกรรมตัวนั้นเป็นวิบากวิบากในอดีตชาตินะ จากนั้นท่านได้เป็นพระอรหันต์แล้วทีนี้ท่านก็ไม่ไปละบาด ไม่ไปหาเสื้อผ้าเก่าว่างั้นแต่ พระสงฆ์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนเพื่อนกันเขาก็ถาม โลติกะ เธอไม่ไปที่นั่นอีกเหรอทำไมแต่ก่อนเนี่ยเธอไปบ่อยเหลือเกินเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวไปอย่างนั้นแต่บัดนี้ทำไมท่านท่านจึงไม่เที่ยวไปไม่เที่ยวไป พระโลติกะเขาบอกว่า ประโยชน์ด้วยที่จะไปหาอาจารย์ผมไม่มีแล้ว อืม เพราะนั้นผม หมด เรื่องที่จะไปหาอาจารย์อีกแล้ว ผมจะไม่ไปหาอาจารย์อีกแล้วหยุดนะงั้น ทีนี้พระเหล่านั้นเขาก็การพูดอย่างนี้เพียงแค่นั้นนะเขาก็ว่า พระ โลติกะนี่ อวดอุตริมนุสธรรม ใครว่าถือถือว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์แล้วไม่เกี่ยวข้องกับใครทั้งหมดแล้วหมดเยื่อใย ในสรรพสัตว์สรรพโลกทั้งหลายทั้งปวงเป็นอิสระเสรีอย่างเต็มที่แล้วลักษณะอย่างนั้น ทีนี้พระสงฆ์ทั้งหลายก็มากราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่าเออเรียกมา เรียกพระโลติกะมา เธอพูดอย่างนั้นจริงหรือจริงครับผมทำไม ก็ผมหมดแล้วไม่มีอะไรที่จะมีความเยื่อใยกับ อาจารย์อีกแล้วงั้น ก่อนมัน มันปั่นป่วนแต่วันนี้ก็ผมเอาชนะใจตัวนั้นได้แล้ว พระพุทธเจ้าอ่ะเนี่ยโลติกะท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว เพราะนั้นท่านจึงไม่เกี่ยวข้องกับ อาจารย์ของท่านอีก สรุปแล้วก็คือสิ่งที่ความชั่วหรือว่าสิ่งที่การกระทำอย่างนั้นน่ะ เป็นอาจารย์ของท่าน การกระทำอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี ทำให้จิตใจของเราจึงชอบไปอย่างนั้น ทีนี้พอท่านไปรู้ท่านพิจารณาเห็นรู้แจ้งเห็นจริงแล้ว ท่านก็ไม่ไปอีกนั่นคือเป็นการกระทำอย่างนั้นหรือว่า เชื่อผ้าอย่างนั้น การดำรงชีพตัวเองอย่างนั้น มันเป็นสิ่งที่ดูดูแล้วไม่ไม่เหมาะสม แต่ทำไมใจของเราจึงชอบลงไปทางต่ำอย่างนั้น ท่านก็ถือว่าเป็นอาจารย์ของท่านนะ ท่านก็ถือว่าเป็นอาจารย์ อาจารย์สอนว่างั้นเถอะสอนใจของท่าน พระพุทธเจ้าท่านว่า ถ้าบุคคลใดก็ดี สามารถเบรก ใจตัวเองได้ ห้ามล้อ ถ้าเป็นรถก็ว่าห้ามล้อกำลังรถกำลังวิ่งห้ามห้ามจูได้ นั่นแหละเป็นดี เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะอุบาสกอุบาสิกาสิ่งใดก็ดีถ้าว่า เราชอบใจ เราชอบใจมาก แต่ว่าสิ่งนั้นไม่ถูกต้อง ไม่เป็นธรรมไม่ถูกกฎธรรมเนียมประเพณีของโลก ไม่เป็นที่ยอมรับของชุมชนทั่วๆไป ไม่เป็นที่ยอมรับของวงศาคณาญาติสิ่งใดก็ตาม เราต้องเบรกใจตัวเองไว้ ถ้าการเบรกใจอย่างนั้นแล้วท่านว่าบุคคลนั้นหาได้ยาก เป็นบุคคลที่หาได้ยากมาก เพราะนั้น พวกเราถึงจะเป็นพระเป็นสงฆ์เป็นญาติเป็นโยมผู้เฒ่าผู้แก่อะไรก็ตามนะทั้งโมโหโทโสขึ้นมาอย่างแรงๆจะด่าลูกด่าหลานอย่างนี้ เฮ้ยด่าไปเพื่ออะไรด่าก็ไม่เกิดประโยชน์เอายศ นิ่งไปซะบางทีก็เกิดประโยชน์นะ ถ้าว่านิ่งเฉยเมยเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะทำให้ลูกหลาน เขา ไม่ระเบียงระวังก็ต้องดุด่าว่ากล่าวบ้างสั่งสอนเขาบ้าง แต่ถ้าว่าทำให้เขาเดือดร้อนทั้งวี่ทั้งวันก็ไม่ดีอีกเหมือนกันนะคนแก่ชอบบ่นชอบ จู้จี้จุกจิกอันนั้นก็เป็น ทำให้ลูกหลานเขารำคาญสิ่งเหล่านี้ก็ต้องให้พอดีพอเหมาะพอสมพอควรนั่นแหละ เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ ที่ยกนิทานสาธกขึ้นมาเนี่ยก็นี่แหละ ให้เบรกใจตัวเองให้ห้ามใจตัวเองในสิ่งที่ มันไม่ถูกต้อง พยายาม ปรับปรุงแก้ไขใจของเราให้ไปในทางที่ถูกต้องเป็นธรรม ให้ให้เหยียบคันเร่งในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม ให้เบรกในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นธรรม ให้หันพวงมาลัยใส่ในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรมนะ พวกเราจะจะมีแต่ความสุขความเย็นใจนะนะถ้าหากว่าเรา อยู่เป็นวันๆอยู่โดยไม่คิดไม่อ่านโดยที่ไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขจากกายวาจาใจของเราแล้วมันก็อย่างเก่านั่นนะพอกายวาจาใจของเราเนี่ยมันต้องปรับปรุงแก้ไข ต้องพยายามทำให้ดีขึ้นเร่งความเพียรให้ดีขึ้น ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาดูจิตดูใจของตนเองแต่ละวัน วันนี้เราคิดเรื่องอะไร มันเป็นประโยชน์ไหมที่เราคิดเนี่ย หรือมันเป็นโทษนะ ต้องดูท่านภาวนาแล้วต้องดูใจได้ไม่ดูที่อื่นเพราะหลักของพุทธศาสนาเนี่ยท่านสอนใจเนี่ยมากกว่า รูปร่างกลางตัวมันเป็นมาอย่างไงมันก็เป็นมาอย่างนั้นเป็นวิบากกรรมในอดีตชาติ แต่ว่าใจของเราเนี่ยปรับปรุงแก้ไขได้ เเหมือนกับคนเราทุกๆคนร่างกายเหมือนเหมือนกันหมดนะขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง แต่ใจของท่านเป็นพระโสดาบันเป็นพระสกทาคามีเป็นพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์ อันนี้พระอรหันต์ก็เหมือนกับคนรูปร่างกลางตัวเหมือนคนทั้งหลายแต่ใจของท่านเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าท่านเน้นหนักเรื่องใจเป็นสำคัญใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าตัวนี้สำคัญ มนุษย์สะ เปโต ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นเปรตเป็นผี มีแต่ความแก่งแย่งมีแต่ความมุทะลุ มนุษย์สะเปโตมีแต่หิวโหยอยู่ตลอด มนุษย์สติรัจฉาโน ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นสัตว์ติรัจฉาน ทำตัวต่ำต้อยไม่รู้จักสูงไม่รู้จักต่ำไม่รู้จักกาลเทศะเหมือนสัตว์ติรัจฉานมันเรียกว่ามนุษย์สติรัจฉาโน มนุษย์สเทโว ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นเทวดาสูงส่งรู้จักสูงรู้จักต่ำรู้จักบาปบุญคุณโทษรู้จักสิ่งควรทำไม่ควรทำ อันนี้แปลว่ามนุษย์สเทโว มนุษย์สามนุษย์โส ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจก็เป็นมนุษย์ ทำถูกต้องตามทำนองคองธรรม เคารพกฎระเบียบบ้านเมือง เอาเคารพกฎหมายเคารพศีลธรรม เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์อันนี้ว่ามนุษย์สามนุษย์โส มนุษย์สอริโย ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นพระอริยเจ้า อ่า มนุษย์สพุทโธร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจของพระองค์เป็นพระพุทธเจ้านะ เป็นอย่างนั้นพระพุทธองค์เน้นเรื่องใจเป็นสิ่งสำคัญ ใจเนี่ยเป็นหัวหน้าเพราะนั้น ที่พวกเราท่านทั้งหลายนั่งสมาธิภาวนาคืออบรมใจคือคืออบรมหัวหน้า ถ้าหัวหน้าดีแล้วการพูดก็ดีการกระทำก็ดีเป็นดีทั้งนั้นแหละ ถ้าแต่หัวหน้าเกเรคือใจของเราเกเรใจของเราไม่มีเหตุไม่มีผลจิตใจของเรา เอ่อ ขุ่นมัวจิตใจของเรา ไม่รู้จักไม่รู้เหตุไม่รู้ผลนี่ดันทุลังจิตใจของเรา ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์แล้ว กายวาจามันก็ออกไปในทางที่ไม่ดีนั่นแหละแต่ถ้าว่า มันตรงกันข้าม ใจของเรามีเหตุมีผลใจของเราได้รับการอบรมด้วยศีลธรรมดีแล้วนะ การพูดการแสดงออกกับผู้คนทั้งหลายก็ร่มเย็นเป็นสุขนั่นแหละ ท่านจึงเปรียบเทียบว่าพระอริยะเจ้าอยู่ณสถานที่ใด ที่นั่นแลเป็นที่รื่นรมนะ พระอรหันต์อยู่ณสถานที่ใดที่นั่นแลเป็นที่รื่นรมนะ ถ้าเราจะเปรียบเทียบให้มันต่ำลงไปก็ว่า กิเลส ความโลภความโกรธความหลงอยู่ณสถานที่ใดที่นั่นแลเป็นที่วุ่นวาย คงจะไม่ผิดว่างั้นเถอะ พอแต่นี่บาลีนี่ไม่มีว่างั้นเถอะ แต่หลวงพ่ออินตั้งขึ้นไว้ ที่ใดสถานที่ใด พระอรหันต์อยู่ณสถานที่ใดที่นั่นแลที่นั่นแลเป็นที่รื่นรมนะอันนี้มีพระบาลีนะ แต่ที่หลวงพ่อบอกว่า กิเลสราคะโทสะโมหะอยู่ณสถานที่ใด ผลประโยชน์อยู่ณสถานที่ใดที่นั่นแหละเป็นที่วุ่นวายเพราะงั้น มันที่วุ่นวายจริงๆเนี่ยผลประโยชน์เข้าไปกลุ่มไหนอยู่ที่ไหน แย่งแก่งแย่งกันทั้งลาภทั้งยศแย่งสรรเสริญกัน ทั้งที่สิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่ของจริงแต่ว่ามันก็แย่งกันโลกอันนี้มัน โลกกิเลสนะ แล้วก็วุ่นวายละบัดนี้ฆ่ากัน ไม่รู้จักไม่รู้เหตุไม่รู้จักผลละบัดนี้แต่ถ้าว่ามีเหตุผลเข้าไป มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ถ้าว่าทุกคนมีเหตุมีผลทุกคนเคารพกติกาเขาทุกคนมีศีลธรรม ประจำ กายวาจาใจแล้วมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนะ แต่ถึงยังไงก็อย่าลืมนะพวกเรานะ ไหว้พระสวดมนต์ นั่งภาวนา ไม่ถึงร้อยปีนะต่างคนต่างแยกย้ายกันกลับบ้านเก่านะ อันนี้ เมื่อแยกย้ายกันกลับบ้านเก่าแล้ว เราจะมีอะไรบ้างติดตัวไปบ้านเก่าของเรา อันนี้ให้ถามตัวเองไว้อยู่เสมอไม่ถึงร้อยปีนะเดี๋ยวนี้เรามีเท่าไหร่ล่ะ มันยากอยู่นะที่จะทำนายไปข้างหน้า กี่ปีก็ไม่รู้ล่ะ พอฉันเสร็จเข้าไป อาจจะ ไปก็ได้ไม่มีใครรับรอง ชีวิตของคนเราเหมือนกับน้ำค้างใบบัวนะ ลมพัดมาก็เอียงไปเอียงมาเอียงไปเอามาก็ตกจากใบบัวจอมแล้วก็จบอ่า อันนี้เหมือนกันนะชีวิตของเราเนี่ยอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้นเพราะนั้นอย่าตั้งอยู่ความประมาทจนเกินไปนะพยายามสั่งสมบุญกุศลไว้ให้มากพยายามสั่งสมบุญกุศลเอาไว้ ถ้าเมื่อเรา ออกจากร่างของเราออกจากชาตินี้ไปแล้ว พวกเราจะได้รับบุญกุศลส่งดวงวิญญาณของพวกเราไป เพราะหลักของพุทธศาสนาพุทธเจ้าว่าตายแล้วไม่สูญนะฟังเอาไว้นะ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติหนหลังได้นะ ถ้าพระพุทธเจ้าเกิดมาชาติเดียวท่านจะระลึกได้อย่างไงชาติหนหลัง มีพระบาลีรับรองไว้เลยพระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่โคนต้นโพธิ์นั่งสมาธิ จิตใจเข้าสู่ความสงบเกิดญาณทัศนะปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้นะ ถ้าว่าเกิดมาชาติเดียวแล้วจะไประลึกได้ยังไงพระพุทธเจ้ามีกี่กี่ภพกี่ชาติอย่างพวกเราวันนี้มาจากไหนเมื่อวานเราอยู่ที่ไหนวันก่อนเราอยู่ที่ไหน อาทิตย์ก่อนเราอยู่ที่ไหนเดือนก่อนเราอยู่ที่ไหนปีก่อนเราอยู่ที่ไหนไล่ดูสิ จนไล่จนหลงลืมเหมือนกันเถอะหลวงพ่อเนี่ยอยู่มาอยู่ที่นี่ได้วันนี้เนี่ยไล่ดูสิ ตั้งแต่วันเกิดมารู้เดียงสาภาวะอยู่ที่ไหนบ้าง บางทีก็ลืมไปเสียเป็นส่วนใหญ่ว่างั้นเถอะ ระลึกระลึกได้เป็นส่วนน้อย แต่ญาณทัศนะของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ารู้ได้หมด ถี่ยิบเลย เพราะนั้นตายแล้วไม่สูญนะ ตายแล้วเกิดอีกถ้าพวกเราอยากจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยก็ไม่เกิดประโยชน์ถึงเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เกิดประโยชน์ ถ้าเราเชื่อไว้ดีกว่าเชื่อพระพุทธเจ้าท่านผู้ตาดีไว้ก่อน ถ้าเราเชื่อแล้วเนี่ยเราจะพิสูจน์ด้วยตนเองเถอะนั่งภาวนานะ นั่งภาวนาทำจิตให้สงบอย่างที่พระพุทธเจ้าพาทำนั่นนะ เราจะรู้ได้โดยตนเอง พระพุทธเจ้าสอนเออพระพุทธเจ้าเนี่ยพูดจริงจริงๆฮะ เราจะรู้ได้ด้วยตนเองในการประพฤติปฏิบัติของพวกเรานะ เพราะนั้นอย่าประมาทตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีกแน่นอนบาปบุญคุณโทษมีจริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ถ้าเราไปจับไฟเลยสิมันร้อนทันทีนะเพราะเราทำชั่วสิ่งชั่วก็เหมือนกันถ้าเราทำเข้าไปแล้วเดือดร้อนทันทีแหละถ้าเราทำดีแล้วอยู่ที่ไหนก็ร่มเย็นเป็นสุขนะตอนนี้ไปรับพรที่นี่นะวันนี้ให้ ข้อคิดแก่พวกเราทุกๆคนที่เป็นพุทธบริษัท ยะถาวาริวหาปูรา